Solution.
วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันนะครับ ตัว Water Activity รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกศูนย์ เอ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของตัวเครื่องนะครับ ด้านในนะครับก็จะประกอบด้วยตัวเครื่อง Sample นะครับผมที่ใส่ตัวอย่าง สอง อัน ด้านหลังก็จะมี คู่มือการใช้งานมาให้นะครับผม ตัวนี้ค่า accuracy ของเครื่องอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง AW ช่วงของการวัดอยู่ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่ง AW ระยะเวลาในการวัดค่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นาที มีระบบดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อเราไม่ได้ใช้งานนะครับผม โอเค เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกัน อันนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับผม ด้านล่างจะมีปุ่มกดเพียงแค่ปุ่มเดียวก็คือเป็นปุ่ม power แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวเซ็นเซอร์นะครับผม ตัวนี้จะใช้ถ่าน สอง ก้อน ก้อนเล็กนะครับ สามารถใช้ถ่านทั่วๆไปได้เลย หรือว่าจะใช้พวกถ่านอัลคาไลน์หรือว่าถ่านชาร์จ เป็นแบบใส่ถ่านนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีมาตรฐานรองรับเป็นมาตรฐาน อี ซี นะครับ ทีนี้เรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกันนะครับ ผมเอาอันนี้มาเป็นตัวอย่างเป็นตัวซิลิก้าเจลนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราใช้อาหารทั่วๆไปเนี่ย อาหารเนี่ยมันก็ค่า AW มันก็จะสูง ถ้าเกิดเป็นอาหารแห้งเนี่ย AW ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก อาหารเปียกเนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วแต่ชนิดของอาหาร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวซิลิก้าเจลเนี่ยค่า AW ค่อนข้างที่จะต่ำมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะต่ำประมาณขนาดไหน เรากดเปิดเครื่องนะครับ การใช้งานง่ายมากเลย อันนี้ก็คือหน้าจอพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับผม ด้านบนตัวนี้ก็คือจะแสดงค่า AW ข้างล่างก็คือแสดงค่าอุณหภูมินะครับผม เราก็จะวางไปในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็กดหนึ่งครั้งนะครับผม เครื่องก็จะเริ่มทำงานไปเรื่อยๆครับผม จะเห็นว่าวัดค่าไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ค่าก็จะเริ่มนิ่งนะครับผม โอเค จะเห็นว่าค่า AW ของเจ้าตัวซิลิก้าเจลเนี่ย ค่าค่อนข้างที่จะต่ำมาก วัดได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เท่านั้นเอง ก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถวัดค่าที่ต่ำได้ ทางลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับผมว่าค่าต่ำๆเนี่ยเครื่องจะไม่สามารถวัดค่าได้นะครับ พอวัดไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะหยุดค่าเราก็กด หนึ่ง ครั้งนะครับผม ที่ปุ่ม power หนึ่ง ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาออกได้เลย ส่วนการดูแลรักษาก็ง่ายมากเลยครับผม ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างที่เป็นอาหารเนี่ยเเราใส่ตัวอย่างแค่พอประมาณพออย่าใส่ให้มันเยอะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดในช่วงบริเวณตรงนี้ เพราะจะในช่องที่เป็นเล็กๆอันนี้ครับผม อย่าให้มีพวกเศษอาหารหรือว่าตัวอย่างเนี่ยเข้าไปอุดตันนะครับ หลังจากใช้เสร็จเนี่ยก็รีบเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อป้องกันการอุดตัน แล้วก็มันจะได้รักษาการอาอายุการใช้งานของเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะได้ยาวนานด้วย เลิกหลังจากเลิกใช้งานแล้วก็ กดปุ่ม power ค้างไว้ที่ประมาณ สาม วินาที เครื่องก็จะดับแล้ว เราก็เอาเครื่องเนี่ยเก็บไว้ที่ในไว้สำหรับการใช้งานในครั้งต่อๆไปได้เลย ส่วนเจ้าเครื่องตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพกเข้าไปในไลน์การผลิตนะครับผมเพื่อที่จะวัดหน้างานโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กวัดแบบคร่าวๆนะครับผมการสอบเทียบก็สามารถสอบเทียบได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถปรับเทียบได้